นิ้วล็อกเป็นภาวะที่เกิดจากการอักเสบของปลอกหุ้มเส้นเอ็นบริเวณมือฝ่ามือหรือบริเวณโคนนิ้วมือนะครับทำให้เกิดการอักเสบขึ้น รอบๆตัวเส้นเอ็นนะครับคนไข้จะมีอาการปวดและอาจทำให้เกิดการสะดุดล็อกบริเวณระหว่างการเหยียดหรืองอนิ้วมือได้สวัสดีครับผมนายแพทย์พิรชัด โตสิริพัฒนานะครับแพทย์เฉพาะทางด้านศัลยศาสตร์ออร์โธปิดิกนะครับเฉพาะทางด้านมือและจุลศัลยศาสตร์ครับ สาเหตุของโรคเกิดจากหลายปัจจัยนะครับเช่นเพศอายุลักษณะงานแล้วก็การใช้งานของมือนะครับยิ่งพวกนี้ถ้ามีการใช้มือลักษณะงอนิ้วมือนานๆนะครับหรือใช้งานการยกของหนักเยอะๆก็จะทำให้เกิดอาการได้ครับ โรคนิ้วล็อกมีสี่ระยะครับระยะแรกหรือระยะที่หนึ่งนะครับคือจะมีการปวดบริเวณนิ้วมือเวลามีการใช้งานระยะที่สองมีอาการปวดและอาการสะดุดล็อกแต่อาการสะดุดล็อกนี้จะสามารถคลายได้เองระยะที่สามครับจะมีอาการปวดและสะดุดล็อกแต่การสะดุดล็อกนี้จะต้องใช้มืออีกข้างเพื่อมางัดหรือมาดึงให้นิ้วกลับมาสู่ภาวะปกติส่วนระยะสุดท้ายระยะที่สี่นะครับนิ้วจะอยู่ในท่างอค้างไว้ในท่างอเป็นเวลานานไม่สามารถเหยียดหรืองอเพิ่มเติมต่อได้ครับ การรักษาแบ่งเป็นสองแบบนะครับแบบแรกอนุรักษ์นิยมหรือแบบไม่ผ่าตัดนะครับเช่นการฝึกบริหารนิ้วมือการแช่น้ำอุ่นการลดการใช้งานนะครับหรือถ้ามีอาการปวดมากๆก็สามารถใช้การฉีดสเตียรอยด์ที่บริเวณปลอกหุ้มเส้นเอ็นได้ครับส่วนอีกประเภทหนึ่งก็คือการผ่าตัดนะครับเราแบ่งเป็นสองประเภทก็คือการผ่าตัดแบบสะกิดปลอกหุ้มเอ็นหรืออีกแบบหนึ่งคือการผ่าตัดแบบเปิดครับ การป้องกันโรคของภาวะนิ้วล็อกนะครับประกอบด้วย หนึ่ง การฝึกบริหารนิ้วมือ สอง การแช่น้ำอุ่นให้เป็นประจำ สาม การลดการใช้งานในลักษณะงานที่ทำประจำซึ่งมีโอกาสเกิดหรือเป็นสาเหตุของภาวะโรคนิ้วล็อกนะครับ